อยากลองทำเมนูแฮกึ้นเจไหมคะ ถ้านึกไม่ออกก็นึกถึงหอยจ๊อเจก็ได้ มันก็จะคล้ายๆกันก็ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เราใส่ แล้วก็วิธีการเรียกของแต่ละคน บางคนอาจจะเรียกเป็นหอยจ๊อเจก็ได้ แต่วันนี้มิงเรียกแฮกึ้นแล้วกันเนาะ ฟังดูชื่อแปลกใหม่ดี เริ่มจากการที่นำ น้ำมันไปตั้งในกระทะ แล้วก็เอาเห็ดหอมลงไปผัด เห็ดหอมจะช่วยให้เมนูของเราเนี่ยไส้ของเราหอมมากขึ้น แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร แล้วก็วันนี้มี เผือกพอดี เราก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆ จะได้ผัดแล้วสุกง่ายขึ้น เอาไปผัดค่ะ แล้วก็เพื่อเพิ่มความหอม เราก็ใส่รากผักชี แล้วก็พริกไทยตำใส่เกลือเล็กน้อย ก็เอาไปผัดให้หอม ใครจะมีเป็นเห็ดหอมแห้งก็ได้ เอาไปแช่น้ำก่อน แล้วก็ บีบน้ำ แล้วก็หั่นให้ดีก็ไปผัดในน้ำมัน พอเผือกใกล้ๆแบบเริ่มจะสุกแล้ว เราก็จะใส่เห็ดต่างๆลงไป วันนี้ใช้เห็ดออรินจิ แล้วก็เห็ดเข็มทอง พอเราเอาไปผัดปุ๊บ น้ำจากเห็ดจะออกมาในขั้นตอนนี้เราไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มไปนะคะ เพราะว่าไส้จะแฉะเกินไป เดี๋ยวเราก็จะใส่เครื่องปรุงต่างๆ อันนั้นก็มีน้ำอยู่แล้ว แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊ว หรือว่าซอสฝาเขียว ซอสเห็ดหอม หรือว่าผงปรุงรสเห็ดหอมก็ได้ ผัด ลองชิมรสชาติไม่ต้องเค็มเกินไปนะ ช่วงนี้จะ ลดเค็มหน่อย ห่วงสุขภาพของไต <laughs> แล้วก็เอา ผักต่างๆที่เรามีไม่ว่าจะเป็นแครอท ข้าวโพด แล้วก็ใส่ กะหล่ำดอกเนาะ เอาไปล้างน้ำ แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ชิ้นใหญ่เกินไปก็จะทำให้ห่อยาก แล้วก็ส่วนผสมจะไม่ค่อยเข้ากันดี พอชิมรสชาติอะไรได้ที่แล้วปิดเตาแก๊สเลย ส่วนผสมของเรายังร้อนอยู่ ก็ใส่แป้งมันลงไปคลุกได้เลย ตัวแป้งมันนี่แหละจะเป็นตัวผสานไส้ของเรานั้นให้ติดกัน บางคนก็อาจจะใส่เป็นพวกแป้งหมี่กึ่งก็ได้ แต่เนื้อสัมผัสก็จะต่างกันเล็กน้อย ตัวแป้งมันเนี่ยเวลาเอาไปทำให้สุกมันจะเป็นใสๆแล้วก็นิ่มๆ แต่ว่าถ้าเป็นแป้งหมี่กึ่งก็จะแข็งขึ้นมานิดนึง อันนั้นก็จะเป็น โปรตีนชนิดหนึ่งนะคะ ตัวแป้งหมี่กึ่ง หรือว่าใส่ทั้งสองอย่าง อย่างละครึ่งก็ได้ โดยอัตราส่วนก็ไม่ได้ฟิกมาก แค่แบบพอให้ดูว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันมีความผสานกันของแป้ง อันนี้ก็ใช้ได้ เมื่อกี้ก็ใส่ไปประมาณสัก 4-5 ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราจะนำ แผ่น ฟองเต้าหู้ เดี๋ยวถ้าใครไม่รู้ที่ซื้อมิ้งจะ ให้แหล่งซื้อไปก็คือเป็นเพจทาง Facebook แผ่นเต้าหู้จะแข็ง เราจะต้องเอาน้ำมาทาให้ทั่วแผ่นก่อนจะได้นิ่มๆ พอทาไปแล้วก็เอาไส้มาใส่ลงไปได้เลย เพราะว่าแผ่นก็จะนิ่มไวมาก ใส่พอประมาณบางคนก็อาจจะ ห่อเป็นสี่เหลี่ยมๆก็ได้ แต่เราก็พยายามเอามือ ตะล่อม ไส้ให้อยู่ตรงกลาง แล้วเราก็ปิดหัวท้ายแบบที่มิ้งทำ หรือว่าบางคนก็จะทำเหมือนแบบไส้กรอกยาวๆเล็กๆ อันนั้นก็ได้แล้วแต่ แต่วันนี้เราก็ทำเป็นแบบสี่เหลี่ยมนี่แหละ ในการที่แผ่นจะผสานกันได้ก็คือเราต้อง ป้ายน้ำให้เปียก ด้านไหนที่อยากให้แผ่นประกบกันก็คือป้ายน้ำให้เปียกแล้วเขาก็จะประกบกันดีขึ้น นี่ค่ะ เดี๋ยวห่อให้ดูตัวอย่างอีกแผ่นหนึ่งก็คือเอาแปรงเนี่ย มาป้ายน้ำแบบนี้เลย หรือว่าจะเอาแผ่นไปแช่น้ำในถาด แล้วก็รีบยกขึ้นมาเลยไม่ต้องไปแช่นาน ตรงไหนแผ่นแห้งจะให้ประกบกันก็น้ำมาป้ายแค่นี้เอง พยายามทำให้แผ่นแน่นๆหน่อย เราก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็เอาไปนึ่งประมาณ 15 นาที ก็จะได้ออกมา เพื่อที่จะเราไปพักไว้ เนี่ยค่ะ พอพักไว้สักครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมง เขาก็จะเย็นตัวลง แล้วก็จะแข็งขึ้น อันนี้จับให้ดูเลย เนี่ยไส้ก็จะผสานกัน ก็เสร็จเรียบร้อย แฮกึนที่เราได้เราก็จะเอาไปทอดหรือเอาไปอบก็ได้ แล้วก็กินกับน้ำจิ้ม ซึ่งวันนี้มิ้งจะทำน้ำจิ้มบ๊วยแบบง่ายๆให้ดู เริ่มจากการเอาบ๊วยดองที่เราซื้อมา มายี ให้เป็นชิ้นเล็กๆ หรือใครจะเอาไปหั่นไปสับก็ได้ มิ้งก็แค่ยี เนี่ยค่ะ เป็นบ๊วยดองแบบนี้ แล้วเราก็เอาน้ำบ๊วยเนี่ยไปใส่แทนเกลือ หรือว่าพวกซีอิ๊วต่างๆ บ๊วยให้ความเปรี้ยว เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็ใส่น้ำบ๊วยนิดนึงเพิ่มความเค็ม พอรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มดี เราก็ใส่พริกลงไป จะเป็นพริกตำพริกหั่นก็ได้ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย เพื่อที่จะให้ข้นเราก็ใส่น้ำแป้งมันหรือน้ำแป้งข้าวโพดก็ได้ เท่านี้เราก็ได้เป็นน้ำจิ้มบ๊วยที่กินกับอะไรก็อร่อยแล้ว หรือว่าจะกินกับผักทอดเห็ดทอด ลูกชิ้นทอดก็ได้หมด ถ้าใครไม่มีบ๊วยดอง ก็ให้ใส่น้ำมะขามเปียกก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบของเราเลย หรือวัตถุดิบที่เรามีก็ลองทำดูนะคะ เห็นไหมเท่านี้เราก็ได้น้ำจิ้มน้ำบ๊วยที่รสชาติแปลกแตกต่างออกไป นี่ค่ะคือแฮกึ้นที่เราหั่นเอาไว้ สมมุติว่ามิ้งทำเยอะๆแบบในซึ้งอ่ะมันกินได้หมดหรอกวันเดียวอ่ะก็หั่นแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟิตก็เก็บได้เป็นเดือน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยก็คือ มิ้งเอาแฮกึ๊นไปอบ เวลาเอาไปอบก็เหยาะน้ำมันมะกอกน้ำมันรำข้าวนิดหน่อยเพื่อที่จะให้ผิวด้านนอกกรอบแล้วก็ไม่ติดภาชนะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ลองกลับไปทำดูนะคะ ติดขัดตรงไหนอะไรยังไงก็มาพิมพ์คอมเมนต์หรือว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้เต็มที่เลยมิงชอบอ่านคอมเมนต์ของทุกคน ซึ่งเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่มากๆ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ